เหตุทำให้โลกเราช่างงดงาม โอ้ช่างงามนัก งามจนดูคล้ายดาราเอวีเปลือกโลกฉันแรกก็เหมือนจะแข็งดี ซิลิโคนนี้เป็นองค์ประกอบระดับสำคัญ อลูมิเนียมก็ใหญ่ แคลเซียมก็จัดว่าโต ใครทำให้โลกโมโหก็คงร้อนตาย ไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ เอาโลกมาแยกมองแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ โลกมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ มาต่อชั้นสองรองลงมา รู้ไว้เถิดนะว่าเป็นหินที่น่าสนใจก็ไม่รู้เหล็กจะมากมายเท่าใด แต่ที่นับไว้มันมากมายระดับพอตัวแกนโลกไม่ต้องพูดจาลึกซึ้งเข้าไปข้างใน มองไปจีไรก็เห็นของเหลวจีอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมโลกแล้วโดน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนหลงไหลโลกจนหมดใจแล้วเอ่ย พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ